สวัสดีครับนะครับ มาอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ผิดรายการ <laughs> กับวิถีชีวิตพอเพียงหรือวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะวันนี้นะฮะแก้มือใหม่ก่อน นะฮะ ก็ แก้มือใหม่สำหรับเมนูเรียก เมนูสุดประหยัดประหยัดจริงนะผมว่าเนี่ยนะฮะ เราก็แก้มือใหม่กับเมนู ไม่ใช่แก้มือทำเมนูใหม่เกี่ยวกับ โครงไก่ นี่ โครงไก่นะฮะโครงไก่มูลค่า20 บาทเดี๋ยวเราจะมา เขาเรียกอะไร ทำเป็น เมนูแบบ บ้านๆผมคิดว่านะ ถ้าแบบ มันจะคล้ายๆแล้วเราจะเอามาทำให้มันแบบเป็นเมนูแบบ อีสานจ๋าเลยอ่ะ ทำเป็นเมนูแบบบ้านเฮาแบบจ๋าๆเลยเนี่ยนะฮะ ส่วนมากเขาจะไปทำเป็นแบบ ไปทำต้มเส้นบ้างทำ กะเพราบ้างทำอะไรบ้างแกงเผ็ดบ้างใช่ไหมแกงคั่วบ้างใช่ไหมติดอันนี้เราเป็นแกงคั่วแต่ว่าเป็นแกงคั่วแบบ อีสานจ๋าเลยจะทำแบบ บ้านๆแบบจ๋าไปเลยนะลองดูว่ามันจะ รสชาติเนี่ยจะใช้ได้ไหมจะกินได้บ่พี่น้องนะฮะจะกินได้บ่นะฮะเดี๋ยวไปเริ่มขั้นตอนการ ปรุงอาหารแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงโอเคไปเลยครับผม เดี๋ยว ทำสูตรป่า ก็ต้อง มาเก็บกะเพราป่า กะเพรามันโดนฝนแล้วมันแตกยอด แตกยอด มันเกิดตาม นี่แหละ ตามป่าตาม ทุ่งนา เกิดเองตามธรรมชาติ จะว่าธรรมชาติก็ได้แต่ผมคิดว่า นะฮะคนเขาน่าจะแบบ ห่อ ผัดกะเพรามากินที่ทุ่งนาหรือเปล่าแล้วเม็ดมันตกหล่นแล้วมันก็ทำให้มันเกิดหรือยังไง หรือน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมอาจจะพัดเมล็ดมันมา ตามน้ำแล้วก็มาตกตรงที่ที่มัน แห้งพอดี มันก็เลยทำให้ มันก็เกิดขึ้น เวลาเกิดแล้วถ้าไม่มี แบบว่าถ้าไม่ได้มาอะไรกับมันมาก คือบ่ได้ใส่มันหลาย <laughs> บ่ได้เที่ยวเก็บเที่ยวเก็บเนี่ยมันก็จะแพร่กระจายเต็มเลยนู่นนี่ นู่น ต้นหนึ่งนะต้นเล็กๆน้อยๆขึ้นเต็มเลย นะขึ้นเต็มเลย นะฮะก็ถือว่า เป็นกะเพราธรรมชาติที่ไม่ได้ปลูกเองแค่นั้นเองเราจะเอาไปใส่ แกงคั่วเราจะเห็ดคั่วแบบบ้านๆคั่วแบบป่าๆแบบอีสานบ้านเฮานะครับ คั่วแบบอีสานบ้านเฮา ลองเบิ่งว่า มันจะ รสชาติสิใส่ได้บ่หรือ จังใดนะฮะเดี๋ยวจะเฮ็ดแบบบ้านๆนะฮะเราจะไม่ทำแบบ สากลทั่วไปเราจะทำแบบตามเราเองตามใจเราเองกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะมันมีอยู่แค่นี้ <laughs> อ้าวโอเคไป เดี๋ยวจะเพิ่มรสชาติความขมนะฮะโดยยอดมะระ อีกสักหน่อยนะฮะอันนี้เป็นยอดมะระ นี่ ให้มันมีรสขมติดขึ้นมานิดนึงจะได้รสชาติแบบบ้านๆเลยนะเอา มันก็ขึ้นอยู่ตามรั้วนี่แหละโอเค ไก่ที่เรา ซื้อมานะฮะแล้วก็สับเป็นชิ้นแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะฮะ ผมว่าจะใส่แค่เกลือกับปลาร้า นะครับใส่แค่เกลือกับปลาร้าก็พอทำแบบบ้านๆเฮานะเอาแบบ ดูซิว่า รสชาติมันจะออกมาอย่าง เอาน้ำปลาร้าเหยาะสักหน่อยนึงนะฮะ นี่ เหยาะลงไปหน่อยนึงแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกใช่ไหมผสมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็นำไปคั่ว นะมันนำไปคั่วบนเตาไฟ นี่ไป ทีนี้ก็คั่วบนเตาไฟเลยคั่วให้มันหอมนะฮะ คั่วไปเรื่อยๆให้มันหอมจากนั้นก็เติมน้ำนะเติมน้ำลงไป ต้องคั่วบนเตาถ่านด้วยนะ มันจะได้หอมฟืนด้วย <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ยวะที ต้อง บนเตาฟืนนี่แหละ นะครับมันจะได้หอมนะครับ คั่วไปให้มันหอมนั่นแหละพอมันหอมแล้วก็เราก็เติมน้ำลงไปนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว นี่ ทีนี้ก็เติมน้ำลงไปนะมันหอมแล้ว นั่นแหละก็คั่วไปปล่อยให้มันสุก จากนั้นก็ ใส่มะเขือลงไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เติมตามด้วยผักที่เราเก็บมาผักไส้กับ ใบกะเพรานั่นแหละ ยอดมะระกับใบกะเพราที่เราเด็ดไว้อ่ะ ถ้ามันสุกแล้วก็ ค่อยเอามาใส่ นี่เห็นไหม ใส่ ใบกะเพราแล้วก็ยอดมะระลงไปก็จบแค่นี้แค่นี้แหละเสร็จแล้ว แค่นี้ก็แซ่บแล้วท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับท่านี้ก็แซ่บแล้วแซ่บหรือเปล่าไม่รู้เอา นะเดี๋ยวลองไปชิมกันนะฮะใส่ผักแล้วก็รอผักมันสลบก็โอเคใช้ได้เลย นะครับแล้วก็เราก็ไปหาบรรยากาศนั่งกินกันที่ทุ่งนาลมเย็นๆนะฮะ บรรยากาศชิลๆลมเย็นๆเดี๋ยวออกไปที่ทุ่งนากันหลังจากที่เรา ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ให้ผักยุบลงมันก็นี่เห็นไหมแค่นี้ก็กลิ่นก็หอมยั่วยวน หัวใจแล้วครับท่านผู้ชม วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข ว้า ลมพัดแรงมาก นะครับ ลมพัดแรง ทรงผมเนี่ยเสียทรงเลยนะฮะ เอ้า เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ คั่วโครงไก่คั่วโครงไก่20 บาท เฮ็ดแบบไอ้ พื้นบ้านนะฮะทำแบบพื้นบ้านนะฮะทำแบบว่าสูตรพื้นบ้านแบบ ไม่มีใครเคยทำเลย <laughs> ผมเป็นคนอาจจะเป็นคนทำคนแรกเนาะแต่ว่าจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะนี่ นี่ น่าจะ ใช้ได้ นะครับโอ้ <laughs> โอเคมา เราต้องมาเริ่มจากอะไร ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ปั้นนะฮะเราใช้มือก็ได้นะฮะใช้มือก็ได้ นี่ รสชาตินี่มีแต่ผักล้วนๆ <laughs> หอมใบกะเพรา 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 แล้วก็ ขมมีรสขมหน่อยๆของยอดมะระนะฮะมันสิขมยอดผักไส้อ่อนๆเล็กน้อยขมอำลำของเอิ่นขมอำลำของยอดผักไส้นะฮะ แต่ว่า โครงไก่ โครงไก่มันก็ค่อนข้างมีกระดูกก็เป็นปกตินะฮะ รสชาติก็คล้ายๆขัวหนูบ้านเฮาเราเพื่อนน้อง ก็คือเฮ็ดสูตรขัวหนูนั่นแหละแต่ว่าใส่โครงไก่แทนนะฮะก็ อันนี้เป็น รางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ ไปหาหางหนูบ่ได้ ไปหาหางหนูบ่ได้แต่ว่าอยากกินขัวหนูแห้ง ไปหาหางหนูบ่ได้แต่ว่าอยากกินขัวหนูแห้งเขากับเปลี่ยนมาเป็นโค้งไก่ พ่อได้ว่า อัน พอได้แก้ขัดไปจักหน่อย <laughs> แล้วรสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะรสชาติก็ไม่ได้แย่ ถึงมันจะไม่แซ่บเหมือนกับหนูนาเลยเนี่ยแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะก็กินได้นะครับ มันเหมือนเราแทะกระดูกหนูนานั่นแหละ นะฮะเหมือนเราแทะกระดูกหนูนา เหมือนกันเลย แต่ว่า หนูนาเนี่ยนะฮะ หนูนาเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา นะฮะมันก็เลยทำให้รสชาติ texture หรือมิติรสชาติมันจะมีความแตกต่างกว่าหน่อยนึงนะฮะ ขมอำลำดีนะฮะ ไอ้ผักไส้ คนอีสานเขานิยมเอาหรือคนไทยอ่ะ หรือคนอีสานเนี่ยส่วนมากจะเอายอดมะระขี้นกนะฮะมาผสมในอาหารให้มันมีรสชาติติดขม ชอบกินแบบเขาเรียกมารสมิติรสชาติรสขมมันก็จะแบบช่วยให้แบบ เจริญอาหารหรือยังไงไม่รู้แต่ว่ามันก็กินดีนะ มีติดขมแบบนิดๆไม่ต้องขมเยอะแบบมีติดขมเข้ามานิดๆนะฮะ โอ้ แบบ นี่ กินคนเดียวใช้มือได้อยู่นะฮะกินคนเดียวใช้มือได้อยู่แต่ว่าไปกินกับเพื่อนต้องใช้ช้อนนะฮะ ไปกินกับคนอื่นต้องใช้ช้อน นะฮะแต่ว่ากินคนเดียวเนี่ย ใช้มือได้อยู่ มันจะมันก็หนูนาจังน้อยหนึ่ง เพราะว่า มันเป็นไก่พันธุ์ มันเป็นไก่บ้านมันเป็นแบบนึง ถ้าเป็นไก่บ้านอีกแบบนึงอันนี้เป็นไก่พันธุ์ นะฮะ ก็ อาหารเมนูงบ20 บาท ลองเฮ็ดแบบ ฉีกๆลองเบิ้งนะฮะส่วนมากเขาจะเอาไป ย่างมันบ่ครับเอาไปย่างที่ขายไม้ละ5 บาท10 บาทเอาไปทุบกระดูก แล้วก็ย่างกับส้มตำบ้าง เอาไปแกงคั่วใส่หน่อไม้ดองบ้าง เอาไปโอ้ทำได้หลายอย่างที่โครงไก่นี่นะฮะ ทำได้หลายอย่างอยู่อันนี้ส่วนมากเมนูเนี้ยเนี่ยนะฮะ ส่วนมากเมนูเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครทำนะครับมันไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่า มันคงจะ ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างแต่ว่ามันก็กินได้นะมันก็พอกินได้ อาจจะไม่อร่อยมาก นะฮะแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่ามันก็กินได้ก็ถือว่า เป็นการทำรังสรรค์เมนูแบบบ้านๆแบบบ้านๆก็พอได้เขาเรียกอะไร เพิ่มมิติรสชาติในการทำอาหารอีกแบบหนึ่งนะฮะเอ้า ใครอยากนั้นก็ลองดูนะฮะ กระดูกหลายนะ มันเป็นเมนู เน้นกินผักไง เป็นเมนูเน้นกินผักนี่บักเขือนี่กัน ผักเน้นๆ <laughs> เมนูกินผักเน้นๆ ไก่เน้นๆ สุดยอด อ่ะ อิ่มท้องเมนู20 บาท ได้กินผักด้วยอาหารครบ5 หมู่ เมนู เขาเรียกอะไร เมนูแบบจะว่าประหยัดก็ได้นะฮะ จะว่าประหยัดก็ได้แต่ว่า ลองทำดู เขาเรียกอะไรการเปิดประสบการณ์เมนูใหม่ นะฮะ ก็เขาเรียกอะไร ก็ทำให้เรา ได้รู้รสชาติ นะฮะว่า สูตรนี้นะฮะควรที่จะ ทำกินบ่อยไหม <laughs> สูตรนี้ควรจะทำกินบ่อยไหมนะครับ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่าเนี่ย ว่าหลบ หาที่นี่ก็ ที่มันเหมาะที่สุดนะสำหรับโครงไก่เนี่ย ลมพัดหัวเถิก <laughs> ลมพัดหัวเถิก ที่มันเหมาะสำหรับ โครงไก่เนี่ย เอาไปย่างนะดีที่สุดแล้ว เอาไปย่างเอาไปชุบแป้งทอด ย่างกับชุบแป้งทอดสองอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับ โครงไก่นะครับหรือเอาไปทำน้ำสต๊อก เอาไปทำน้ำสต๊อกบ้างเอาไปทำต้มเส้นบ้างเอาก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะ มันก็น่าจะเข้าท่ากว่าแต่ถ้าทำแบบนี้ แบบที่ผมเห็นนี่ มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ไม่ได้แย่แล้วก็มันก็ไม่ได้อร่อย เวิร์นเวอร์มันแต่ว่าถามว่ากินได้ไหมกินได้ นะกินได้ถ้าคุณแบบ หาหนูบ่ได้หากบบ่ได้ หาอะไรที่มะขั่วประเภทนี้แบบนี้บ่ได้ก็เอาโครงไก่มาเขาเรียกอะไรแก้ขัดก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้อร่อยเวอร์หรอกแต่ว่ามันก็กินได้ใช้ทดแทนกันได้นิดหน่อย นะครับทดแทนกันได้ หน่อยนึงแต่ก็กินได้นั่นแหละสรุปก็กินได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอร่อยแต่ก็ ไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำให้ทำ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำนะฮะ หรือจะลองทำก็ได้นะฮะไม่แนะนำให้ทำหรือจะลองทำก็ได้ นะครับ ลองทำก็ได้ เผื่อถูกใจนะฮะสำหรับผมก็ น่าจะนานๆทำทีหรือไม่ทำอีกเลย <laughs> เอาไม่มันบ่แสบดิมันแสบ มันกินได้มันก็บ่ถือว่าแสบมากแต่ว่ามันก็พอกินได้กินได้เพราะว่าทำอร่อยไหมไม่อร่อยหรอกถ้าไปทำอย่างอื่นมันอร่อยกว่าแต่ถ้าแบบนี้มันก็กินได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าต้องทำให้ประทับใจอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ประทับใจนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มิติใหม่ในการทำอาหารแบบเอาแบบ <laughs> ผสมกันแบบ ระหว่าง อะไรหลายๆอย่างรอบข้างตัวเรานะครับผักใส่ไปกะเพรา คั่วแบบบ้านๆเอาโครงไก่มาทำคั่วแบบบ้านๆนะเดี๋ยวที่เราไปทำเป็นแกงเผ็ดก็ได้ ทำเป็นคั่วอะไรที่แบบเผ็ดๆก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้อะไรเงี้ยได้พวกนั้นอร่อยแต่อันเนี้ย ก็ลองทำดูฉีกแนวดูสุดว่ามันก็ อาจจะนะก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนผมก็ว่าโครงไก่เนี่ยเอาไปย่างจะดีกว่าเอาไปแกงเผ็ดเอาไปเนี่ยจะดีกว่านะครับผมเอาไปคั่วแบบเป็นภาษากลางอ่ะ เอาไปทำต้มเส้นอย่างเงี้ย ทำเป็นตำต้มเส้นใส่โครงไก่อย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับผมอ้าวโอเคนะครับดูแล้วเป็นยังไงบ้างดูแล้วก็อาจจะกินข้าวไม่อร่อย <laughs> โอ้ยครัวเห็ดเนาะเจ้าวะที ก็นั่นแหละทดลองทำว่าจะกินได้ไหมมันก็กินได้นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสลับกันไปนะครับสลับอันเบิ้งพระเบิ้งพระเขาก็จะเบิ้งจักหามือ นะครับเฮ็ดแนวกินเขาเฮ็ดจักอาทิตย์ละ2 มือนะครับพระเนี่ยหามือเบิ้งซูมือ <laughs> นะฮะส่วน ทำอาหารก็สลับไปอาทิตย์ละ2 วันนะครับจะได้ไม่เบื่อดูแต่พระมันเครียดมันเบื่อออกมาทำอย่างอื่นบ้างนะฮะเดี๋ยวต่อไปมีรายได้มีอะไรมีงบประมาณเดี๋ยวจะพาออกไปเที่ยวนะฮะออกไปเที่ยวในที่ต่างๆในสไตล์แบบผมนะฮะอาจจะไปหา วัตถุดิบ หาวัตถุดิบตามชุมชนแบบอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยก็ไปเอามาทำในสไตล์ของผมเองนะ <laughs> ส่วนการเอาชีวิตรอดในป่าเนี่ยคง ไม่ได้ทำไม่ได้ถนัดนะฮะก็คงจะเอาชีวิตรอดตามแหล่งชุมชนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหาแนวมาเฮ็ดกินถ้าเที่ยวนั่นเบื้องนี้เบื้องนี้ไปนะเอาล่องบประมาณก่อนนะครับอยากให้มีงบประมาณกะ กดซับ <laughs> กดไลค์นะครับแล้วก็ดูให้จบชั่วโมงไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้สาวสำน้อย ที่เถียงนาเหมือนเดิมโอเคไปกลับบ้าน กินแล้วก็ไปนอนบ้าน ไป มาแล้วมาแล้ว นี่คือทางกลับบ้านของเรา